สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของการตั้งงบประมาณเกี่ยวกับทุนการศึกษา สำหรับ นักศึกษา และเงินให้ความช่วยเหลือนักเรียนซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือเป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็สามารถตั้งงบประมาณช่วยเหลือ ในเรื่องของทุนการศึกษาและนักเรียนยากจนได้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการจัดทำร่าง งบประมาณรายจ่ายประจำปี ที่ท้องถิ่นจะต้องนำเสนอต่อสภาภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมของปีงบประมาณนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการตั้งงบประมาณอย่างไรนะครับ ในการตั้งงบประมาณในเรื่องนี้เนี่ย ท้องถิ่นจะต้องใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันนะครับ ทีนี้คำว่านักเรียนเนี่ยคำจำกัดความนะครับคำว่านักเรียนเขาหมายถึงผู้ที่เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนระดับอนุบาลประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ส่วนคำว่านักศึกษานะนั้นนะครับก็หมายถึงผู้ที่เข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า นะครับ และอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าผู้ยากจนก็หมายความว่าผู้ที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากและขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ของอ่านี่คือคำนิยามของคำว่านักเรียนนักศึกษาและผู้ที่ยากจน นะครับอีกคำหนึ่งคือคำว่าด้อยโอกาสนะครับก็คือผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนไม่สามารถดำรงชีพได้เท่าเทียมกับผู้อื่นนะครับ ทีนี้เนี่ย การช่วยเหลือนะครับท้องถิ่นอาจมีตั้งงบประมาณเป็นรายจ่ายเพื่อเป็นทุนการศึกษา ทุนการศึกษาเนี่ยเขาให้สำหรับนักศึกษานะครับ ส่วนนักเรียนเนี่ย เป็นการให้ความช่วยเหลือนักเรียนซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาส ทีนี้การตั้งงบประมาณเนี่ยนะครับ กรณีท้องถิ่นจะจัดทำงบประมาณในปีงบประมาณใดก็ตามเนี่ย ให้ท้องถิ่น มีการตั้งงบประมาณตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง วงเล็บหนึ่งก็คือให้ตั้งงบประมาณเป็นทุนการศึกษาและการให้ความช่วยเหลือในหมวดค่าใช้สอย นะครับ ถ้าเป็นทุนการศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ให้ตั้งในหมวดค่าใช้สอยประเภทรายจ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นนะครับ และวงเล็บสองการตั้งงบประมาณตามวงเล็บหนึ่งนี้นะครับ จะต้องไม่เกินอัตราส่วนของรายได้จริงในปีงบประมาณที่ผ่านมา รายได้จริงนะครับของปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยไม่รวมเงินอุดหนุนที่รัฐบาลจัดสรรให้ การตั้งเนี่ยนะครับเขามีหลักเกณฑ์นะครับว่าจะต้องตามอัตราส่วนดังนี้ วงเล็บกอไก่รายได้จริงไม่เกินห้าสิบล้านบาท ตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละสาม แต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาท นะครับเราต้องดูนะครับว่ารายได้จริงของเราเนี่ยในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เกินห้าสิบล้าน ท้องถิ่นก็สามารถตั้งได้ไม่เกินร้อยละสามแต่ถึงแม้จะ ตั้งได้ร้อยละสามนะครับแต่ก็ต้องจำกัดไว้ที่วงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทด้วยนะครับ วงเล็บขอไข่ ถ้ารายได้จริงของท้องถิ่นเนี่ยเกินห้าสิบล้านขึ้นไปแต่ว่าไม่เกินสองร้อยล้านบาท ท้องถิ่นสามารถตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละ สองจุดห้า ลดลงมานะครับ แต่ว่า สูงสุดวงเงินตั้งสูงสุดได้ถึงไม่เกินสามล้านบาทร้อยละลดลงนะครับแต่ปริมาณเงินเนี่ยมากกว่า ในวงเล็บกอไก่นะครับ ต่อมาวงเล็บคอควายถ้ารายได้จริงเกินสองร้อยล้านบาทเนี่ย สามารถตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละสอง แต่ไม่เกินห้าล้านบาทก็คือตั้งงบประมาณได้มากขึ้นตามรายได้ของท้องถิ่น นะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ของการตั้งงบประมาณนะครับในการ เป็นค่าใช้จ่าย ในเรื่องของ ทุนการศึกษาและการให้ความช่วยเหลือ นักเรียนที่มีฐานะยากจนหรือเป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับ